สวัสดีค่ะ เกดเองนะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะมาทำคลิป วิธีการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์ที่ถูกต้องและการเลี้ยงชินชิล่าที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์การเลี้ยงของเกดโดยตรงและก็เป็นสิ่งที่เกดศึกษามานะคะ แต่ว่าอาจจะมีบางส่วนที่ตกหล่นไปบ้างสำหรับชินชิล่านะ เพราะว่าเกดเพิ่งเลี้ยงชินชิล่าได้ปีหนึ่งนะคะ จริงๆแฮมสเตอร์เนี่ยก็เลี้ยงมาปีหนึ่งแต่ว่าเกดเลี้ยงเยอะกว่าเลี้ยงแฮมสเตอร์เยอะกว่าชินชิล่าก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับแฮมสเตอร์มากกว่าชินชิล่านะคะ ซึ่งมีหลายคนนะคะทักมาถามเยอะมากว่าแบบว่าระหว่างแฮมสเตอร์กับชินชิล่าเนี่ยอันไหนเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากกว่ากันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาชี้แจงแถลงไขให้ละกันเนาะว่าความแตกต่างเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยวเกจะลองไปเอาชินชิล่ามาให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือน้องฮันเซล น้องน่ารักไหม แต่ว่าน้องจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างดื้อนะคะ น้องค่อนข้างแสบดูสิ จะมีน้องอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ชื่อว่าเซลดานะแต่ว่าน้องเซลดาหลับอยู่นะคะ ก็ไม่อยากไปกวนน้องเนาะเดี๋ยวเกจะแปะรูปเอาไว้ให้ละกันเนาะ อันนี้ก็คือน้องเซลดานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากชินชิล่ากันก่อนเลยนะคะว่าชินชิล่าเนี่ยเลี้ยงยังไงเลี้ยงยากไหมนะคะ ขอบอกก่อนนะคะว่าชินชิล่าเนี่ยไม่ใช่หนูแฮมสเตอร์นะคะ แต่ว่าเป็นหนูที่โครงสร้างค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตระกูลเดียวกับแกสบี้อ่ะ คือรู้จักหนูแกสบี้ไหมหนูแกสบี้จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อือฮึคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ตระกูลเดียวกันนะคะซึ่งหนูชินชิล่าเนี่ยก็เป็นหนูภูเขาอะทุกคนคืออันนี้เท่าที่เกดแบบ search Google มาแล้วก็แบบรู้ว่าแบบเออชินชิล่ามาจากไหนอะไรไงนะคะ ก็คือว่าชินชิล่าเนี่ยเป็นหนูเมืองหนาว แล้วก็เป็นหนูภูเขาด้วย คือน้องจะอยู่กับความเย็นนะคะ ซึ่งการเลี้ยงชินชิล่านะคะ ก็คือว่าถามว่าเลี้ยงยากไหมก็ไม่ได้ยากนะ <laughs> มันไม่ได้ยากแล้วมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแฮมสเตอร์มากเท่าไหร่แต่ว่าแค่ของทุกอย่างมันจะใหญ่กว่าแฮมสเตอร์เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่าแฮมสเตอร์มากๆ ซึ่งชินชิล่านะคะก็จะมีหลายแบบมากนะคะ ก็จะมีชินชิล่าแบบขนยาว และก็ชินชิล่าแบบขนสั้นนะคะ ซึ่งแต่ละโครงสร้างต่างๆนะคะ ก็ต้องดูดีๆเนาะ เวลาที่เราอยากเลี้ยงชินชิล่านะคะ ก็แนะนำว่าเอาที่งบเราพอไหว แล้วก็ถูกชะตากับน้องนะคะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ พอเราเห็นตัวที่ชอบอะ ต่อให้เขาโครงสร้างไม่ดีอะเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้น้องมาเลี้ยงมาดูแลในอ้อมกอดของเรา เพราะเราถูกชะตากับน้องมากๆนะคะ ซึ่งน้องก็จะมีหลายสีมากๆเลยนะคะสำหรับชินชิล่าสามารถลองไป search Google ได้นะคะสำหรับค่าตัวของชินชิล่านะคะ เกดเคยเห็นต่ำสุดนะก็คือเริ่มต้นที่ หกพัน บาทถึง แปดหมื่นเก้าหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะคะ ซึ่งราคาที่แพงขึ้นก็จะอยู่ที่โครงสร้างเกี่ยวกับความสวยนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ก็ยิ่งขนยาวฟอร์มดีสีหายากก็จะยิ่งราคาแพงขึ้นนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับอุปกรณ์ของน้องนะคะ ก็คือว่าก็จะต้องมีกรงนะคะ ซึ่งกรงก็จะมีหลายแบบมาก มีทั้งกรงชั้นเดียว แล้วก็กรงสองชั้น กรงสามชั้น มีหลายยี่ห้อมาก แต่ว่ายี่ห้อที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ก็คือโชบินะคะ เป็นกรงยี่ห้อที่แบบดี detail สวยมินิมอลมาก คือมันโอเคมาก แล้วก็แบบสีดีอะไรดีน่ารักหมดฟรุ้งฟริ้งนะคะ ซึ่งของเกดเนี่ยก็ใช้เป็นกรงยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือเป็นของโชบิสองชั้นนั่นเองนะคะ ทั้งของฮันเซลและของเซลด้าเลย ชินชิล่านะคะก็จะเลี้ยงแบบเน้นสูงไม่เน้นกว้างมากนะคะ คือถ้าใครแบบมีพื้นที่ในการเลี้ยงแบบได้ทั้งสูงได้ทั้งกว้าง อันนี้ก็จะเป็นผลดีกับน้องมาก แต่ว่าถ้าใครพื้นที่น้อยนะคะ ก็แนะนำว่าให้เน้นสูงไว้ก่อนดีกว่านะคะ แนะนำว่าให้มีชั้นนะคะที่เอาไว้ติดกับกรงอ่ะ ซึ่งมันจะมีชั้นระหว่างกรง ซึ่งตรงนั้นน่ะก็คือควรมีเพื่อที่จะให้น้องได้ทำการปีน ปีนเล่นกระโดดเล่นนะคะ ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะ ที่สำคัญต่อมาก็คือมีถ้วยอาหาร แล้วก็ถ้าเป็นกรงโชเบียที่แบบมีลิ้นชักอะที่มีลิ้นชักที่สามารถดึงออกมาทำความสะอาดได้อะก็ไม่จำเป็นต้องมีห้องน้ำนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากรงไหนที่แบบไม่มีลิ้นชักข้างล่างที่เอาออกมาทำความสะอาดอะก็ต้องมีห้องน้ำให้น้องนะคะ เพื่อที่น้องเนี่ยจะได้ไปฉี่ตรงนั้นไปอึตรงนั้น แล้วเราก็จะได้ control ในการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งต่อมาที่สำคัญมากๆก็คือว่าชินชิล่ากินน้ำเยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่มีขวดน้ำใหญ่ๆ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะ เผื่อว่ากรณีที่เราไม่อยู่ หรือว่าเราแบบ ไม่ได้ดูน้องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็แนะนำว่าให้ซื้อขวดน้ำใหญ่ๆไว้ให้น้องนะคะ ถ้าน้องขาดน้ำเนี่ยก็เหมือนคนนะคะ ถ้าเราขาดน้ำเราก็จะมีสิทธิ์ตายได้นะคะทุกคนคะ สิ่งที่สำคัญต่อมานะคะก็คือว่ารางใส่หญ้านั่นเองค่ะ ชินชิล่าเนี่ยเป็นเหมือนกระต่ายตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะกินอาหารหลักเป็นหญ้ากับอาหารเม็ดนะคะ ซึ่งอาหารเม็ดที่เกดใช้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองยี่ห้อด้วยกันนะคะ ก็คือสองอันนี้ ส่วนหญ้านะคะ มันจะมีหญ้าเฉพาะสำหรับชินชิล่าอยู่นะคะ ว่าแบบเป็นพวกหญ้าหวานหญ้าทิโมที่แบบใบแบบก้านแบบอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเกดเนี่ย ก็ดูมาหลายๆยี่ห้อนะคะ ซึ่งยี่ห้อที่เกดใช้เนี่ยมันดีมากๆ เดี๋ยวเกดจะแปะรูปให้ ปิดหน้าฉันไปเลยจ้า นั่นแหละค่ะ ก็เป็นยี่ห้อที่ดี แล้วก็เกดรู้สึกว่า น้องทานแล้วแบบ กลิ่นมันหอมอ่ะคือเรายังรู้สึกว่ามันน่าจะอร่อยเพราะว่ากลิ่นมันหอมแล้วก็มันน่าจะหวานด้วยนะคะมันน่าจะอร่อยเพราะว่าใส่ทีไรก็หมดทุกทีเลยค่ะน้องไม่ค่อยทานอาหารเม็ดจะให้หญ้าน้องก็ได้แต่ว่าอาจจะต้องเติมทุกวันเนาะแบบเติมให้บ่อยๆนะคะเพราะว่าน้องจะกินหญ้าค่อนข้างเป็นอาหารหลักเลยส่วนอาหารเม็ดนะคะก็จะมีทั้งหมดสองยี่ห้อที่แกได้เรื่องไปนะคะซึ่งความแตกต่างของมันเนี่ยในเรื่องของสารอาหารเนี่ยก็จะต่างกันนะคะซึ่งก็ลองไปศึกษาดูนะคะว่าแบบอาหารยี่ห้อนี้เป็นยังไงแต่ว่าถ้าแบบเอาให้ safe แบบเพิ่งเลี้ยงมาแล้วก็ไม่แน่ใจยังไงนู่นนี่นั่นก็สามารถซื้อตามเกตได้นะคะสำหรับยี่ห้อนี้เนาะเพราะว่าก็ให้น้องทานอยู่เหมือนกันแล้วก็น้องก็อ้วนขึ้นจริงๆนะคะเกตเนี่ยจะเสริมพวกธัญพืชสำหรับน้องไปด้วยนะคะพวกกุหลาบอบแห้งข้าวโอ๊ตแล้วก็มีเม็ดอัลมอนด์แล้วก็มีเป็นผลไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีแอปเปิลอบแห้งนะคะซึ่งก็จะไม่ได้ให้เยอะให้เสริมเป็นพอน้องอยากทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนั่นแหละค่ะหลักๆของชินชิล่าก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็น้องเนี่ยจะต้องอยู่ในห้องแอร์หรือห้องที่อยู่ในอุณหภูมิที่ ยี่สิบห้า องศานะคะคือน้องเนี่ยจะต้องอยู่ในอากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปเพราะไม่อย่างนั้นน้องจะเป็น heat ตายนะคะซึ่งกรณีที่น้องเป็น heat เนี่ยก็สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้โดยการที่ทำให้อากาศถ่ายเทขึ้นนะคะก็คือว่ามันเกิดจากการที่อากาศร้อนเกินไปนะคะซึ่งวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะก็คือใช้น้ำเย็นกว่าอุณหภูมิปกติเล็กน้อยนะคะเช็ดที่บริเวณใบหูขาหนีบแล้วก็ลำคอนะคะซึ่งก็จะไปช่วยในการลดอุณหภูมิของน้องที่แบบร้อนๆให้ลดลงได้นะคะแล้วก็ห่อตัวของเขาด้วยผ้าขนหนูที่เปียกหมาดๆนะไม่ใช่เปียกแบบชุ่มนะแต่ว่าเปียกแบบหมาดๆนะคะห่อเขาไว้เพื่อที่จะทำให้ระบายความร้อนนั่นเองค่ะแล้วก็ค่อยๆป้อนน้ำที่อุณหภูมิที่เย็นกว่าปกติให้กับเขานะคะหากอาการไม่ดีขึ้นนะคะก็แนะนำว่าให้ควรไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะคะรวมถึงแฮมสเตอร์เนี่ยก็สามารถเป็น heat stroke ได้เหมือนกันนะคะว่าด้วยเรื่องกลิ่นถ้าสำหรับใครที่ กังวลเรื่องกลิ่นเนี่ยจะบอกว่าถ้าสมมติว่าทำความสะอาดแบบสามวันครั้งสองวันครั้งเนี่ยเรื่องกลิ่นก็จะไม่มีปัญหานะคะคือถามว่ามีกลิ่นไหมมันก็มีบ้างมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะส่วนแฮมสเตอร์นะคะก็มีหลากหลายสายพันธุ์มากมี Giant มีอ่าพันธุ์ normal มีพันธุ์ Winter White มีพันธุ์ Robo อ่ะมีประมาณนี้แหละของแฮมสเตอร์นะอืม
ต้องขอกราบเรียนท่านผู้ชมทุกท่านและขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ เนื่องจากว่ามีข้อมูลบางส่วนที่ทาง Gracezy ได้พูดผิดไปตอนที่กำลังอัดคลิปอยู่นะคะ เกี่ยวกับสายพันธุ์ของแฮมสเตอร์ เกรซก็เลยจะขอมาแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ พันธุ์แรกนะคะ นั่นก็คือสายพันธุ์ Winter White นั่นเองค่ะ น้องจะมีลักษณะขนเป็นสีขาวปนสีเทานะคะ บางตัวก็เป็นขนสีขาวล้วนเลยนะคะ น้องจะมีลักษณะเป็นพันธุ์เล็กค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือพันธุ์แคมเบลนั่นเองค่ะ น้องจะเป็นลักษณะเหมือน Winter White แต่ว่ามีโครงสร้างที่ใหญ่กว่า Winter White นิดนึงนะคะ พันธุ์ที่สามนะคะก็คือใจแอนนั่นเองค่ะ ซึ่งหนูแฮมสเตอร์พันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นหนูแฮมสเตอร์ที่พันธุ์ใหญ่มาก โครงสร้างใหญ่มากนะคะ ใครที่ชอบแบบจับนุบนับแบบสะใจก็ต้องพันธุ์นี้เลยค่ะ พันธุ์สุดท้ายนะคะนั่นก็คือพันธุ์โรโบนั่นเองค่ะ พันธุ์นี้นะคะก็จะตัวเล็กเลี้ยงยากนิดนึงนะคะ แล้วก็มีความว่องไวมากๆเลย โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านไปรับชมคลิปต่อได้เลยค่ะ
สำหรับแฮมสเตอร์กับชินชิล่าสิ่งที่จะไม่เหมือนกันคือตรงนี้นะคะ ก็คือว่าชินชิล่าเนี่ยสามารถเลี้ยงรวมได้นะคะ แต่ว่าก็คือเลี้ยงเป็นเพศเดียวกันอ่าฮะเลี้ยงเป็นเพศเดียวกัน ถ้าทางที่ดีอยากให้คู่กันได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คอกเดียวกันก็จะเป็นอะไรที่ง่ายต่อการจับคู่มากๆเลยค่ะ หรือว่าจะเลี้ยงเป็นคู่ชายหญิงก็ได้ แต่ว่าในกรณีที่น้องท้องนะคะ ก็ต้องแยกตัวผู้ออกมานะคะ เกตเคยอ่านมานะคะ เขาบอกว่าการเลี้ยงชินชิล่าแบบคู่ที่แบบมีเพื่อนกันอะชินชิล่าเนี่ยเขาอยู่กันเป็นฝูงนะตามธรรมชาติแล้วคือเขาอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าการเลี้ยงชินชิล่าตัวเดียวได้ไหมก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ แต่ว่าบางตัวที่เขาเคยมีเพื่อนอยู่แล้วแล้วอยู่ดีๆเราเอาเขาออกมาเลี้ยงคนเดียวอะ่ะก็อาจจะเป็นซึมเศร้าได้นะคะ บางตัวก็แบบเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนาะตอนนี้ก็คือเกดเลี้ยงสองตัวก็คือเอาฮันเซลมาเพื่อจะมาเป็นเพื่อนกับเซลดาแต่คือเป็นตัวเมียด้วยกันแล้วคือตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยต้องแยกกรงกันไปก่อนการที่จะให้ชินชิล่าจับคู่กันนะคะ ก็คือหนึ่งนำน้องไปอาบทรายอาบน้ำนะคะ ใช่ ชินชิล่าต้องมีทรายอาบน้ำนะทรายอาบน้ำของน้องเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ก็สามารถไปศึกษากันได้ เพราะว่าชินชิล่าไม่สามารถอาบน้ำแบบหมาแบบแมวได้นะ น้องใช้วิธีการอาบทรายนะคะ เป็นการทำความสะอาดขนแล้วก็เป็นการทำความสะอาดร่างกายนั่นเองค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็ขึ้นทรายใหม่นะก็คือสมมติเรามีในกระปุกเนี่ยเราก็เทใหม่เราก็จะไม่ใช้อันเก่าที่น้องเคยใช้เนาะแล้วก็ทำการให้น้องอาบน้ำนะคะ อาบทรายคลุกทรายเนี่ยประมาณ สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็อุ้มน้องใส่ตะกร้าเล็กๆไว้นะคะ จับคู่ใส่ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้เราจะต้องใจแข็งมากเพราะว่าถ้าเราได้ยินเสียงขู่เขานิดนึงหรือว่าเห็นเขาตีกันแม้แต่นิดนึงเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูเนี่ยเหมือนเป็นการไปเริ่มต้นใหม่ให้เขาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้เขาอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะ ในตะกร้าโดยที่เราไม่ต้องสนใจเขาเลย ไปทำอะไรก็ได้ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นละค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ได้ หลังจากที่อยู่ในตะกร้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่าน้องเขาไม่ตีกันแล้วไม่อะไรเงี้ยก็ลองจับใส่กรงซึ่งกรงเนี่ยแนะนำว่าให้ล้างทุกอย่างก่อนนะ คือถ้าไม่ซื้อกรงใหม่มาเพื่อจับคู่ก็ต้องล้างทุกอย่างในกรงให้ไม่มีกลิ่นของตัวเก่าเลย แม้แต่นิดเดียวนะคะ แม้กระทั่งขวดน้ำก็ต้องล้างใหม่นะ ล้างใหม่ให้หมดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ไม่มีกลิ่นตัวเก่าและจับเขาใส่กรงไปด้วยกันแล้วก็ดูเขาด้วยนะว่าแบบเขาไล่กัดกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขายังไล่กัดกันอยู่ยังอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่สามารถเข้ากันได้นะคะ ก็ต้องใช้วิธีการเทียบกรงกันไปเนาะสำหรับแฮมสเตอร์นะคะ จะบอกว่าไม่เหมือนกันเลยนะคะสำหรับแต่ละสายพันธุ์เนี่ย ไม่สามารถเลี้ยงรวมกันได้ค่ะ ขอบอกคลิปนี้เลยนะคะว่าแฮมสเตอร์เป็นสัตว์รักสันโดษนะคะ ไม่ได้อยู่เป็นฝูงเป็นกลุ่มเหมือนชินชิล่าเนาะน้องแฮมสเตอร์นะคะรักการอยู่คนเดียวนะคะ กรณีที่ไปซื้อตามตลงตลาดหรือร้านค้าแล้วบอกว่าไม่เอาคนนี้ไปเป็นเพื่อนหรอน้องอ่ะจะได้มีเพื่อนน้องจะได้หยุด stop หยุดค่ะ เขามีการวิจัยมีการทดลองมาแล้วนะคะว่าแฮมสเตอร์เนี่ยไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ นอกจากกรณีที่คุณแม่แฮมสเตอร์ท้องคลอดลูกออกมา นั่นคืออยู่รวมกันได้ แต่ต้องอยู่ในระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นก็ต้องแยกน้องออกมาหนึ่งกรงต่อหนึ่งตัวนะคะเพศต่างกันอยู่ด้วยกันเนี่ยยิ่งท้องสุรุ่ยสุร่ายมาก แล้วการท้องของแฮมสเตอร์หนึ่งครั้งทำให้อายุของน้องแฮมสเตอร์ลดลงด้วยนะคะ ซึ่งมันทำให้ร่างกายของน้องทรุดโทรมลงมาก เพราะว่าอายุของแฮมสเตอร์เนี่ยเฉลี่ยเต็มที่อยู่ที่หนึ่งปีถึงห้าปีเองนะคะสามปีก็คือเต็มที่แล้วทุกคนจริงๆ น้องอายุสั้นมาก ถ้าเราดูแลดีๆน้องก็จะแบบมีอายุยืนยาวนะคะ จะมีหนึ่งพันที่สามารถเลี้ยงด้วยกันได้ แต่ว่าต้องเป็นเพศเดียวกัน แล้วก็เป็นคอกเดียวกัน แต่ก็ไม่เสมอไปนะ ก็คือพันธุ์โรโบนั่นเองค่ะ โรโบสามารถอยู่รวมกันได้แต่ในกรณีที่เลี้ยงสองตัวนะคะ ของทุกอย่างจะต้อง double สองค่ะ กรงต้องมีขนาดใหญ่ ไม่เน้นสูงถ้วยข้าวก็ต้องมีสอง ขวดน้ำก็ต้องมีสอง จักรวิ่งก็ต้องมีสอง บ้านหลบก็ต้องมีสอง ทุกอย่างต้องคูณสองหมด ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดการหวงอาหาร เกิดการหวงของเล่น เกิดการหวงพื้นที่ หวงบ้าน หวงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะกัดกันนะคะ กัดกันนี้ไม่ใช่กัดกันแบบเงียบเงียบแค่เป็นแผลนะ เขากัดกันเอาตายไส้ไหลหัวขาดเลยนะแก มันโหดมาก มันโหดอย่างนั้นเลย พันธุ์ใจแอนอยู่ที่พื้นฐาน แปดสิบ เซนติเมตร เน้นกว้างไม่เน้นสูง ยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะคะ ยิ่งกว้างยิ่งดี ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำก็อยู่ที่เราว่าเราจะอยากได้ขวดน้ำแบบไหน แต่น้ำนี้เราจะต้องให้แค่เฉพาะน้ำเปล่าก็คือน้ำกินนะคะ ต่อมาถ้วยอาหารนะคะอันนี้ก็มีหลากหลายแบบมากว่าเราอยากจะใช้ถ้วยแบบไหนถ้วยแก้วถ้วยเซรามิกถ้วยไม้นู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่สไตล์การจัดกรงนะคะ จักรวิ่ง Winter White จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรพื้นฐานนะ ถ้าเล็กไปกว่านี้ก็จะมีปัญหาเรื่องหลังนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้องวิ่งแล้วแบบใช้จักรเล็กเกินไปสังเกตว่าหลังน้องจะแอนเป็นตัว ยู แบบนี้ ซึ่งจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกสันหลังของน้องนะคะ ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อน้องมากๆเลยนะคะ โอเค ใจแอนนะคะจักรก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เซนขึ้นไปนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนว่าจักรเนี่ยซื้อยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะใหญ่เกินไป ต่อไปนะคะ บ้านหลบ บ้านหลบนี้ก็จำเป็นต้องมีนะ เพราะว่าน้องก็ยังต้องมีการที่แบบว่าหามุมหลบหามุมอยู่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ป้องกันเขาจากภัยอันตรายต่างๆ ที่เขาจะรู้สึกกลัวนะคะ ก็มีหลายแบบมากค่ะ มีทั้งบ้านไม้บ้านเซรามิกบ้านดินเผา ซึ่งขอบอกก่อนว่าบ้านดินเผาเนี่ยเขาจะมีเหมือนถ้วยที่เอาไว้ใส่น้ำด้านบนนะคะ แนะนำว่า ให้ใส่เป็นน้ำอุณหภูมิปกตินะ ไม่ให้ใส่น้ำแข็งไม่ให้ใส่น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเนี่ยพอเวลาที่มันหายเย็นเนี่ยมันจะระเหยออกมาเป็นหยดน้ำซึ่งแฮมสเตอร์ไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะเป็นปอดบวมปอดชื้นนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่น้องจะตายได้ เพราะฉะนั้นใส่น้ำปกตินะคะ ต่อมารองกงจะมีหลายแบบมากที่ไม่แนะนำเลยคือขี้เลื่อยขี้เลื่อยฝุ่นเยอะแล้วก็บาดน้องนะคะ บาดตัวน้องบาดอะไรเงี้ยแล้วก็ฝุ่นเยอะมากก็ไม่ดีกับทางเดินหายใจของน้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใช้ขี้เลื่อยเนาะมีซังข้าวโพดแต่ก็จะไม่สามารถสร้างรังทำรังได้ แล้วก็มีก้านปอ ก้านปอก็จะมีเสี้ยนนิดนึงนะคะเสี้ยนไม้เสี้ยนอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบทิ่มแทงน้องแล้วก็อาจจะมีฝุ่นด้วยนิดหน่อยก็จะไม่ค่อยปลอดภัยกับทางเดินหายใจของน้องนะคะ แล้วก็มีผักตบชวา อันนี้เคยเห็นคนใช้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าแบบฝุ่นเยอะไหมหรืออะไรยังไง แต่ว่ามีหลายคนใช้เยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะคะ ก็คือถือว่าอยู่ในลำดับที่ดี แต่ที่นิยมใช้มากที่สุดนั่นก็คือเคที่นะคะ เคที่ก็จะลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ เคที่เนี่ยก็จะสามารถทำรังได้นะคะ ฝุ่นน้อยแล้วก็นุ่มนะคะ แล้วน้องก็สามารถที่จะแบบเอาไปทำรังเอาไปทำที่นอนอะไรของน้องได้นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมากสำหรับการเลี้ยงแฮมสเตอร์ แต่ในกรณีที่น้องแพ้เคที่น้องแพ้ซังข้าวโพดน้องแพ้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย สามารถใช้กระดาษทิชชู่แบบกล่องนะคะ เป็นกระดาษทิชชู่แบบเนี้ยเอามาฉีกๆแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่กรงให้น้องได้นะคะ แบบใส่เยอะๆเลยเป็นรองกรงให้น้องนะคะ อันนั้นก็จะช่วยทำให้เหมือนแบบน้องสร้างรังได้หรืออะไรได้ด้วยเนาะ แล้วก็ต่อมานะคะก็คืออาหารเนาะ ก็คือแนะนำว่าเป็นอาหารผสมตามเพจนะคะ จะมีอาหารบางยี่ห้อที่มีแต่แป้ง หรือว่าอาหารที่แบบขายตามร้านตามร้านขายหนูที่เป็นถุงใสๆแล้วก็มีเมล็ดทานตะวันเยอะๆ มีอาหารเหมือนเม็ดอาหารแมวนั่นน้องกินไม่ได้นะคะ อย่าหาซื้อมานะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นอาหารผสมตามเพจ Facebook นะคะ พิมพ์ไปเลยค่ะ อาหารผสมแฮมสเตอร์ มีเยอะเลือกให้เลือกมากมาย ผักอบแห้งผลไม้อบแห้งธัญพืชต่างๆ รวมทั้งหมดอย่างต่ำสามสิบ ยี่ห้อมารวมกันในนี้ ซึ่งน้องจะได้รับสารอาหารเต็มๆเลยนะคะ ต่อไปทรายอาบน้ำนะคะ แนะนำว่าใช้สองยี่ห้อนี้นะคะ จริงๆแล้วมันมีอีกยี่ห้ออีกหลายยี่ห้อที่ดีๆเหมือนกัน แต่ว่าที่นิยมอยู่ตอนนี้เนี่ยจะมีสองยี่ห้อนะคะ ก็คือ โจลี่กับบัดดี้นั่นเองค่ะ ซึ่งทรายบัดดี้เนี่ยเรียกว่าเป็นยี่ห้อตำนานและใช้ทุกบ้านจริงๆ เพราะว่าเป็นทรายที่สามารถทำความสะอาดขนน้องตัวน้องได้ทั่วทุกพื้นที่ มีทั้งเป็นแบบถุง แล้วก็เป็นแบบกระป๋อง ซึ่งแบบกระป๋องจะแตกต่างจากแบบถุงตรงที่ว่าเนื้อจะละเอียดกว่านะคะ ซึ่งจะไม่ละเอียดมากจนทำลายทางเดินหายใจของน้องนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้นะคะ ส่วนทรายโจลี่เนี่ยจะไม่ได้ทำความสะอาดให้น้องได้ดีมากเท่ากับบัดดี้ แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทรายนี้มีคุณสมบัติก็คือมันเย็น ถ้าใครที่แบบไม่ได้เลี้ยงห้องแอร์จ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ทรายนี้ เวลาน้องร้อนน้องก็สามารถไปนอนที่ทรายได้ เพราะทรายเนี่ยมันก็คือมันเย็นนะทุกคน คือมันเย็นนะน้องก็จะสบายตัว ห้ามใช้ ทรายแมวเด็ดขาดนี่คืออันตรายมากมีหลายคนถามมาเยอะมากว่าแบบถ้าไม่มีทรายแฮมสเตอร์สามารถใช้ทรายแมวได้ไหมคะไม่ได้นะคะไม่สามารถใช้ทรายแมวได้แล้วก็ทรายสีสีที่แบบขายเป็นกระปุกตามตลาดอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเม็ดเล็กมากเม็ดหยาบมากเป็นอันตรายกับน้องมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือก็ไม่ควรใช้แนะนำว่าให้เป็นสองยี่ห้อนี้นะคะคือมันมีหลายยี่ห้อมากแต่ว่าที่เกดเอามานำเสนอก็คือสองยี่ห้อนี้ที่แบบคนจะใช้เยอะๆจริงๆนะคะต่อมานะคะมีทรายอาบน้ำน้องแล้วเนี่ยก็จะต้องมีห้องน้ำให้น้องนะคะซึ่งห้องน้ำของน้องเนี่ยก็มีหลายแบบมากก็มีทั้งเป็นโหลแก้วโหลเล็กโหลใหญ่ตามพันธุ์ว่าเราจะซื้อแบบใหญ่เล็กก็แล้วแต่ความชอบของเรา มีหลากหลายรูปแบบมากอันนี้ก็ต้องไปเลือกซื้อกันเอาเองนะคะ ว่าแบบชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ของเล่นน้องขนมน้องอันนี้ก็ต้องไปเลือกกันเอาเองนะ แต่ว่าดูดีๆนะเพราะว่ามันมีขนมบางยี่ห้อที่แบบเอามาร์ชเมลโล่คนมาทำซึ่งจะบอกว่าขนมทุกอย่างของคนแฮมสเตอร์ไม่สามารถทานได้นะคะ คือบางทีมันมีชูรสมากเกินไป มันมีแบบโซเดียมมันมีแบบน้ำตาลมากเกินไป ก็เป็นอันตรายกับตัวน้องมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเมล็ดทานตะวันธัญพืชบางอย่างน้องก็ไม่สามารถทานเยอะได้โดยเฉพาะเมล็ดทานตะวันน้องจะเป็นเนื้องอกนะคะ แล้วก็ผักผลไม้บางอย่าง พวกผลไม้น้ำเยอะอย่างเงี้ยน้องก็จะไม่สามารถทานได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับร่างกายของน้องนะคะ อาจจะแบบท้องอืดอะไรอย่างเงี้ยเออมันน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ต้องลองไปศึกษากันดูนะคะ ว่าผักผลไม้ชนิดไหนที่น้องสามารถทานได้และทานไม่ได้บ้างนะคะ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแฮมสเตอร์เนาะจริงๆ คือมันต้องการความใส่ใจแฮมสเตอร์คือชินชิล่าก็ต้องการความใส่ใจเหมือนกันแต่ว่าแฮมสเตอร์มันจะละเอียดกว่า เพราะว่ามันหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ของนู่นนี่นั่นมันค่อนข้างหลายแบบหลายสไตล์หลายไซส์ด้วยนะคะ ซึ่งการเลี้ยงแฮมสเตอร์ผิดๆเยอะมาก คือเกดเห็นเยอะมาก คือเกดอยากให้แบบใครที่จะเลี้ยงเกดอยากให้ศึกษา ให้ดีๆก่อนที่จะเอามาเลี้ยง คือเราเป็นคนเรายังอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี เรายังอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อยากมีอะไรกินดีๆ ทำไมน้องจะไม่อยากมีอะไรที่กินดีๆ แบบบ้านหลังใหญ่ๆ มีของสวยๆงามๆอยู่ในบ้านอยู่ในกรงเราก็ต้องแบบทำอะไรให้มันแบบน้องไม่เครียดอ่ะ เออ มีกรงใหญ่ๆ แต่งกรงสวยๆ มีพื้นที่ให้มุดให้ขุดให้เล่นอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีกับน้องมากๆเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆนะคะ ใครที่รู้จักเพื่อนคนไหนที่แบบเลี้ยงแฮมสเตอร์ผิดๆก็ส่งคลิปนี้ไปฟาดได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาวิจัยกันมาหมดแล้ว เป็นสิ่งที่เขาทดลองมาแล้ว เป็นสิ่งที่เขาแบบทำมาแล้วแล้วมันดีที่สุดสำหรับน้องนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้พูดมาเยอะมากๆแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะห้าโมงเย็นไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
จะขอมาเพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับการอาบน้ำของแฮมสเตอร์ให้ทุกคนฟังกันก่อนนะคะ แฮมสเตอร์เนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ไม่สามารถอาบน้ำได้เหมือนหมาเหมือนแมวนะคะ แฮมสเตอร์เนี่ยจะใช้วิธีการทำความสะอาดตัวเองด้วยการคลุกทรายนั่นเองค่ะ นั่นคือการอาบน้ำของเขาเนาะ ซึ่งทรายเนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อด้วยกันนะคะ ซึ่งยี่ห้อที่นิยมใช้และดีๆก็มีดังนี้เลยค่ะสำหรับแบบแรกนะคะ นั่นก็คือทรายยี่ห้อบัดดี้แบบกระปุกค่ะ ซึ่งเนื้อของเขาเนี่ยจะมีความละเอียด แล้วก็สามารถเข้าซอกซอนตามขนของน้องได้ดีกว่าแบบถุงนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้เหมือนๆกันกับแบบถุงเลยนะคะ สำหรับแบบที่สองนะคะ นั่นก็คือแป้งบัดดี้นั่นเองค่ะ ซึ่งแป้งบัดดี้เนี่ยก็จะมีเนื้อละเอียดมากกว่าทรายบัดดี้แบบกระปุกมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เอาไว้ใช้ในการโรยบนตัวน้องนะคะ เพื่อที่จะทำความสะอาดได้ลึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ แบบที่สามนะคะ นั่นก็คือทรายบัดดี้แบบถุงนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ไม่ต่างจากสองตัวแรกเลยนะคะ แต่เพียงแค่ว่าเนื้อมันจะหยาบกว่าค่ะสุดท้ายนะคะก็คือทรายโจลี่นั่นเองค่ะสำหรับทรายโจลี่นะคะ อาจจะทำความสะอาดได้ไม่ดีเท่ากับทรายบัดดี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นคุณสมบัติพิเศษสำหรับทรายโจลี่นะคะ ก็คือว่ามันมีความ fresh แล้วก็มีความเย็นให้กับน้องค่ะ เวลาน้องร้อนน้องก็สามารถไปนอนในทรายโจลี่ได้นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็สามารถนำมาประยุกต์ผสมกันได้นะคะ พูดถึงชินชิล่าแล้วเกดก็ลืมพูดอีกอย่างหนึ่งในคลิปไปนะคะ นั่นก็คือบ้านหลบของน้องนั่นเองค่ะ บ้านหลบของน้องเนี่ยก็มีหลายแบบด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับแบบแรกนะคะ อันนี้คือเกดแนะนำมากๆ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่นิยมในหมู่คนที่เลี้ยงชินชิล่าเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับอันนี้และน้องชินเกือบทุกตัวจะชอบอยู่บ้านเย็นอันนี้มาก คือถ้าในกรณีที่เราไม่ได้เปิดแอร์ แต่ว่าเรามีบ้านหลังนี้ก็จะช่วยประทังความร้อนให้น้องได้นะคะ แบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบบ้านไม้นะคะ ซึ่งก็จะมีคอนเซปต์ในความแบบมินิมอลสวยงาม แต่ก็เป็นที่รับฟันที่ดีให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วถ้าน้องฉี่ก็คือซึมแน่นอนค่ะ แบบที่สามนะคะก็คือบ้านเซรามิกนะคะ จะบอกว่ากรงของชินชิล่าเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีบ้านหลบอันเดียวนะคะ มีติดตามกรงชั้นหนึ่งชั้นสองหรือว่าชั้นล่างก็ได้นะคะ แล้วก็บ้านเซรามิกเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลย เพราะว่าก็สามารถสร้างความเย็นให้น้องได้เหมือนกันค่ะ ส่วนแบบบ้านแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือบ้านดินเผาของเรานั่นเองค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็สามารถสร้างความเย็นได้เหมือนกันนะคะ แต่อาจจะสู้บ้านเย็นหลังแรกไม่ได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านดินเผาก็คือราคาน่ารักมากค่ะ